MAYA ON TOUR
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนเนี่ยในรายการ MAYA ON TOUR นะคะเมื่อสักครู่เป็นแค่มุกค่ะคุณผู้ชมค่ะจะได้เห็นว่าเราทุกคนเนี่ยต่างมี movement นะคะที่เราจะต้องเผชิญแน่นอนค่ะอาจจะเผลอเซบ้างแต่เราก็ต้องตั้งหลักใหม่เนาะอะคมได้เลยนะคะวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์นะคะสดใสแบบนี้แน่นอนค่ะมาพร้อมกับเรื่องราวที่สดใสสดใสมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเมื่อวานนี้ไป on tour มาไปตลอนมาคุณผู้ชมค่ะไปเจอหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะคุณต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่า ไม่โสดนะคะเป็นพระเอกหนุ่มที่เรียกได้ว่านะคะหล่องานดีทีเดียวนะคะแต่แค่ไม่โสดก็ไม่เป็นไรนะคะก็ชื่นชมนะคะวันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เขาจะมาอัปเดตของเรื่องราวผลงานละครเรื่องราวของหัวใจนะคะที่แฟนๆเนี่ยอยากรู้เพราะว่าคุณเนี่ย จิ้นฟินกระจายจริงๆคุณรักคู่นี้มากนะคะดิฉันบอกใบ้แค่นี้ก่อนเลยแต่ว่าจะเป็นใครต้องติดตามค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าวันนี้จะมาพูดถึงหนุ่มหล่อค่ะที่ตอนนี้นะคะทั้งเรื่องงานก็ปัง Lucky in Game แล้วก็เรื่องความรักก็ปัง Lucky in Love ด้วยนะคะแม่อะไรจะดีขนาดนี้ชีวิตดีอะไรขนาดนั้นพะคุณถึงว่าหน้าตาได้สดใสออร่าขนาดนี้นะคะดิฉันกำลังพูดถึงหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์ค่ะแน่นอนแหละพอพูดถึงก๊อตนะคะก็ต้องคิดถึงริชชี่ใช่ไหมล่ะวันนี้เขาไม่ได้มาคู่กันแต่ว่าเขาจะมาพูดถึงกันอยู่นะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้หนุ่มก๊อตเนี่ยมีผลงานละครคุณผู้ชมค่ะที่กำลังจะ on air นี่แหละเขาถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าน่าจะ on air ปีหน้าก็คือละครคู่เวรนั่นเองนะคะเรื่องนี้นะคะเขาก็จะมาพูดถึงด้วยว่าบทบาท character เป็นแบบไหนนะคะได้มาเผยด้วยนะคะความคืบหน้าในการถ่ายละครคู่เวรไปถึงไหนวันนี้มีการชวนมาพูดคุยกันนะคะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยให้หนุ่มก๊อตพูดถึงหน่อยนะคะหลังจากคลายล็อกดาวน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ให้ชวนแฟนๆเนี่ยรอติดตาม คู่เวรหน่อยนะคะให้ spoil นิดนึงว่าบทบาทตัวเองได้รับบทอะไรอยากรู้ทุกเรื่องไปหมดเลยเอาไปฟังจากก๊อตแล้วกันค่ะ
ช่วงนี้อะฮะก็หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มคลายล็อกเนาะแล้วเราก็ได้เริ่มกลับมาทำงานอย่างเต็มที่เนาะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับได้มาเจอผู้คนอีกครั้งได้มาเจอบรรยากาศเดิมๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่า โอ้อยู่บ้านมาร่วม2 ปีได้นะฮะ เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะใช่ครับก็รู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้ได้ทำงานแล้วดีใจครับผม
ตอนนี้ละครกลับมาถ่ายแล้วเนาะ
ก็จริงๆปิดกล้องไปแล้วหนึ่งเรื่องครับเพราะว่าจริงๆมันคือตอนนี้ผมมีละครค้างอยู่สองเรื่อง ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละฮะเปิดกล้องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วมันก็สู้กันมาเรื่อยครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวติดโคหมายถึงว่าติดโควิดหมายถึงหยุดอะครับแล้วก็กลับมาถ่ายต่อแล้วก็ล็อกดาวน์อีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จนฝ่าฟันจบไปหนึ่งเรื่องแล้วนะครับแล้วก็เหลือ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่รู้สึกว่า <laughs> คือมันเป็นช่วงที่แบบเรากำลังจะถ่ายเร่งเร่งเร่งเพื่อจะปิดกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็ล็อกดาวน์อีกแล้ว แล้วมันเป็นช่วงแบบท้ายๆเราก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงนะสิ่งที่เรา control สิ่งที่เราโฟกัสอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบ เริ่มล้าเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็ฝ่าฟันรอดมาได้อะไรเงี้ย ใช่ฝากติดตามด้วยนะฮะชื่อเรื่องว่าคู่เวรนะครับผมปีหน้าผมว่า น่าจะไม่เกินรอนะครับผมใช่โอ้เข้มข้นสนุกสนาน ยุ่งเหยิงพัวพัน อะไรอีกอะดราม่า แซบ โอ้ยหลายรสมากครับผมอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆเรื่องนี้มันจะมีความเป็นแบบผมไม่อยาก spoil เลยอะมันจะตัวละครมันเยอะมากครับแล้วก็การเล่าเรื่องอะไรเงี้ยมันจะมีความค่อนข้างสมัยใหม่มากๆ modern อะ modern เลยอะไรเงี้ยแต่ยังคงกลิ่นของความเป็นละครอยู่เนี่ยอยากให้ทุกคนลองดูผมว่าอันนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งผลงานของผมหรืออะไรเงี้ยที่น่าดูที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยครับ
เราดราม่าหรือว่าอะไร
โอ้โหอย่างนี้อยู่แล้วก็ต้องแซบอยู่แล้วครับผม ใช่ฮะอยากให้รอดูมากเลยเรื่องนี้ character จริงๆมันก็ ต่างจากเดิมไหมก็ ต่างนะครับต่างอยู่แล้วฮะต่างเยอะเลยแต่ว่าความเป็นผู้ชายสุขุม เกรี้ยวกราดบางอารมณ์อะไรเงี้ยยังมีอยู่อะไรเงี้ยครับแบบเพราะมันดราม่าเนาะมันก็ต้องมี part พวกนี้อะไรเงี้ยแต่ความสุขุม gentle หล่ออะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่แน่นอนฮะ <laughs> ใช่ไม่ครับมันเป็นสิ่งที่เราทำงานแล้วเราก็พูดตามเนื้อผ้านะฮะไม่ได้อวยตัวเองนะครับพูดตามเนื้อผ้าจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนติดตามมากๆครับเรื่องนี้
ชอบความมั่นใจในความ ก็น่าติดตาม ทำงานหนักเลยไหม
ใช่ครับนักแสดงโหนักแสดงทุกคนทำงานกันหนักมากครับเรื่องนี้แล้วก็การถ่ายทำค่อนข้างเข้มข้นมากๆ ทุกคนแบบเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะครับผมใช่ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะทุกคน ทีมงานเอยนักแสดงคนอื่นเอยอะไรเงี้ยครับ
ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า ปีหน้าเหรอครับ
ใช่ช่วงนี้ด้วยอะไรด้วยมันกลับมา
ก็ ผมว่ามันเป็นช่วงการกลับมาของปลายปีพอดีเนาะทุกอย่างมันก็เริ่มเหมือนแบบ การกลับมาที่ จะหมดปีแล้วอ่ะผมว่าทุกอย่างมันอาจจะต้องเป็นลุ้นอีกทีต้นปีหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงด้วยสถานการณ์เองหรือว่าด้วยงานต่างๆปีนี้ผมคิดว่ามันเป็นปีแห่งการประคับประคองฮะ ไม่ตายก็รอดก็ดีแล้วฮะสำหรับผมนะฮะ ใช่ครับ
นี่แหละนะคะต้องไปรอติดตามด้วยนะคะบทบาทหนุ่มหล่อและแซ่บมากโอ้ยนะคะแค่พูดถึงพูดมาแค่นี้ก็อยากดูแล้วค่ะอยากรู้ว่าในเรื่องจะหล่อและแซ่บขนาดไหนเพราะว่าตัวจริงเนี่ยยังหล่อและแซ่บขนาดนี้นะคะไปติดตามด้วยละกันสำหรับละครคู่เวรคุณผู้ชมค่ะ อ่ะเรื่องราวของผลงานผ่านไปทีนี้มาพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างแหมทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะฝนก็อยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ให้มาเผยหน่อยนะคะว่าตั้งแต่เปิดตัวรักกับริชชี่เนี่ยแม่คลั่งรักไม่มีวันหยุดกันเลยทีเดียวนะคะรักหวานมากหวานฉ่ำปานน้ำผึ้งเดือน5เขาว่างั้นนะล่าสุดเตรียมขึ้นเหนือแล้วก็พร้อมจูงมือริชชี่สุดที่รักไปบริจาคเสื้อผ้าบนดอยจ้าโอ้โหคนข้างรักตัวจริงใจบุญสุนทานด้วยคู่นี้คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะจะพากันขึ้นดอยแล้วไปฟังหน่อยค่ะ
จริงๆอยากก็อยากไป ชิลๆต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะครับก็คงหนีไม่พ้นแบบ ขึ้นเหนือ <laughs> ก็คงหนีไม่พ้นเชียงใหม่ครับเพราะตอนแรกคุยกันว่า พอดีว่าผมอะกับริชชี่จะ นำของอะครับพวกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วอะไรเงี้ยของที่บ้านผมมันมีเยอะมากของคุณแม่น้องสาวอะไรเงี้ยของผมเองอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้ใช้เลยแล้วมันเกิดการที่เขาเรียกว่ามันเริ่มล้นบ้าน ก็เลยคิดว่ากะจะเอาไปบริจาคให้เด็กบนดอย ใช่ก็คิดว่าคุยกันอยู่ว่าจะ plan เนี้ยสิ้นปีก็น่าจะขึ้นดอยกันอะไรเงี้ยดอยที่ของเขาอะครับ ใช่
ครั้งเดียวได้หลายอย่างเนาะ
<laughs> ใช่ครับเป็นทริปที่น่าจะได้หลายอย่างได้พักผ่อนได้ทำบุญเนาะแล้วก็ได้อะไรอีกอะฮะ <laughs> ได้เจอครอบครัวนั่นแหละฮะได้พักผ่อนแหละผมว่าน่าจะเป็นโปรแกรมที่ดีนะครับผมใช่ ดีนะครับดีดีดีคิดอยู่ว่าถ้ามีตังค์เยอะๆก็อยากจะไปตั้งรกรากบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่า ชอบอุ้ยงานเริ่มแล้วเหรอชอบบรรยากาศอะไรเงี้ยครับก็อยากจะถ้ามีตังค์สักก้อนหนึ่งอาจจะไปซื้อที่ซื้อทางเก็บไว้อันนี้ไม่รู้คิดเล่นๆเฉยๆครับใช่
ปรึกษาเจ้าของอะไรหรือยัง
ยังไม่มี
ปรึกษาแบบเจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามบ้างครับว่าเออมันเป็นยังไงตรงนี้น่าอยู่ไหมตรงไหนดีอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ จริงๆไปมาหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าอยู่เหมือนกันมันแบบมัน slow life ดีอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศมันดีอะไรเงี้ยครับโอโซนมันดีอะ แล้วมันคนที่นั่นใช้ชีวิตกัน chill ดีแล้วก็อยู่ในแต่ในเมืองมันวุ่นวายอะไรเงี้ยครับใช่
ข้างๆก็ดีด้วยนะที่ว่า
อะไรนะ
ข้างๆก็ดีด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะทำให้เราดีขึ้นไปอีกฮะ
แหม่หลงไหลแล้วสิคะคุณชอบบรรยากาศบนดอยชอบบรรยากาศแถวบ้านริชชี่ plan แล้วก็รู้สึกว่าจะเล็งหาซื้อที่ไว้แล้วนะคะแฟนสาวก็มีการแนะนำกันนะคะแม่จะไปสร้างปักรากฐานจะไปสร้างรากฐานที่นู่นเลยเหรอคะหนุ่มก๊อตค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาชอบบรรยากาศชอบอากาศที่นั่นแน่นอนอากาศดีแหละคุณผู้ชมค่ะ ทีนี้ค่ะพูดถึงความรู้สึกกับแฟนสาวสักนิดนึงนะคะว่าตั้งแต่รักกันมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมีการแบบสานสัมพันธ์พัฒนาหรือว่า แฟนสาวเนี่ยเป็นยังไงโอ้ยมันพูดยากจริงๆคุณผู้ชมค่ะต้องไปฟังจากเขานั่นแหละค่ะ
คือจริงๆผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการที่ว่าเราอยู่กับใครแล้วเป็นแบบไหนมากกว่าอย่างส่วนตัวผมเองอ่ะเราไม่รู้หรอกเราเป็นคนดีไหมแต่ลึกๆเราก็มีหลายๆมุมเนาะมีมุมดีมุมไม่ดีมุม เกเรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเขาอะไรเงี้ยครับมันก็จะเจอแต่มุมดีๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องดีสิครับถูกไหมฮะเราก็ต้องพยายามเป็นคนดีๆมันก็ช่วย โอ้ยเยอะครับเยอะมันมีหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็โตขึ้นแบบโตขึ้นจริงๆที่ไม่ใช่โตแบบแต่ปากอะไรเงี้ยมีแต่พูดว่าโตแต่บางทีบางอย่างอะไรเงี้ยครับบางความคิด เราก็ได้เรียนรู้จากเขาอะไรเงี้ยครับใช่ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความคิดการวางแผนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ที่คอยสนับสนุนกัน support กันการให้กำลังใจกันอะไรอย่างงี้มากกว่าด้วยครับใช่
แล้วเราเองล่ะไปแพร่อะไรใส่เขาบ้าง
<laughs> ก็คอยดูแลดีกว่าครับคอยดูแลคอยรับไปส่งคอย ให้มุมมองในบางเรื่องที่เขาไม่รู้แต่เรารู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ sharing กันมากกว่าอะไรประมาณนั้นครับผมคอยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็น่ารักนะครับก็เข้ากับคุณแม่ได้เพราะว่าอย่างคือด้วยความที่ครอบครัวผมไม่ได้ใหญ่เนาะมันเหลือแค่คุณแม่แล้วน้องสาวเองอะไรเงี้ยเขา มันก็เข้ากันได้ดีอยู่แล้วครับผมใช่
แล้วเราล่ะคะ
ดีครับดีสนิทกับคุณแม่เขาแล้วครับใช่ก็ไปเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยครับมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเจอครั้งแรกๆมีกลัวเกรงอะไรบ้าง
เกรงแน่นอนครับผมใช่เพราะว่าเราก็พูดไว้ซะเยอะด้วยอะไรเงี้ยปากเก่งไงฮะใช่พอไปเจอจริงเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเราก็เข้าผู้ใหญ่เป็นอะไรเงี้ยเราก็อยู่เป็นตัวผมอะนะใช่ครับ ใช่ครับก็รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้วฮะไม่รู้ตัวเลยครับ ใช่ฮะ
คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะกลายมาเป็นแบบนี้
ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนแบบนี้แต่ว่ามันก็ดีนะผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นมุมมองใหม่ที่เขาดึงเราออกมาหมายถึงว่าดึงด้านเนี้ยของเราออกมาอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าคนทั่วไปก็คงอาจจะไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยครับคือจริงๆผมมองว่ามันก็คือการใช้ชีวิตของคนทั่วไปแหละครับคนเป็นแฟนกันคบกันอะไรเงี้ยมันก็คือการดูแลเอาใจใส่กันแคร์กัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทะเลาะกันก็ พยายามปรับความเข้าใจกันไม่แบบทิ้งกันไปคนละทางเดินทางกันครึ่งๆหรืออะไรเงี้ยอุ้ย หรืออะไรแบบเนี้ยครับผมใช่แล้วก็ คอยให้ความช่วยเหลือกันให้ความคิดดีๆให้พลังบวกต่อกันไม่ toxic ใส่กันผมว่าแค่นี้มันก็ ดีมากๆสำหรับในโลก วัยปัจจุบันแบบยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคู่นี้นะคะแหมคลั่งรักกันมากขนาดนี้นะคะ เข้าใจแล้วคำนี้ที่บอกว่าริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามความน่ารักนะคะเรื่องราวความรักและก็ผลงานของเขารวมไปถึง plan ที่เขามีโอกาสจะทำอะไรดีๆด้วยกันนะคะสำหรับคู่นี้ต้องติดตามกันด้วยค่ะ MAYA ON TOur